แต่จริงมันจะมีการแสดงช่องรอบตีสามนี่ไม่มีแล้วมันคงงอนเลยทราบวันเนาะ
มาม่าฟังจบไหมที่เกี่ยวมันหาย
ว่ามา ไม่ใช่จดหมายแผ่นเทโลก
นั่นแหละ เบ้ เบ้
เนี่ยจริงๆอ่ะในทั้งเสื้อเราไปซ้องตีสามถึงถึงตีสี่ก็ไม่หายแล้ว
เอาไงเอาไง
ตอนนี้มันเหนื่อยแล้วนะนะ กลัวก็ไม่มีงบระวัง
โอ้บ้าแมว
ตั้งแต่โควิดนะคนไม่เคยเที่ยวนะ
ดูดิ
ไม่รู้เวลา
สิงโต ติ๊งเอออะไรน้อง
ไลอัน
ติ๊งเสือล่ะ
เสือให้เกิด
เสือไทเกอร์เลย
มันกินคนไหมเจ้ะ
กินเลยกินแล้ว
มาม่าหรือไม่ ช้างภาษาอังกฤษว่า
อะไร
elephant
เอลิเฟน
ในห้องนี้มันคือห้องอะไรอ่ะ
ห้องที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปลูก เข้าไปให้อาหารมัน
ผู้บ่าว
เสือโคร่งขาว กรุณาอย่าจับราวเหล็กอย่านั่งบนราวเหล็ก
มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นหน้าเลย น้องมันอยู่ไหนอ่ะตัวอะไรนี่ ตุ๊ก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 
มันได้ เอาเป็นเปิดเลย มันต่อกันว่าบังไป ไปเลย